เราเห็นคุณค่าของเวลา เราก็จะเห็นคุณค่าของชีวิต เราจะเข้าใจว่าชีวิตเป็นของมีคุณมีค่า วันนี้เป็นเรื่องที่น่าชื่นชม นอกจากเราจะขวนขวายในบุญที่ทำได้ยาก เราก็ยังระลึกนึกถึงบุคคลอันเป็นที่รัก ที่จากเราท่านทั้งหลายไป อาตมาพูดบ่อยว่า มีปริศนาธรรมเรื่องของพญายักษ์ พญายักษ์กลืนกินคนที่เรารักไปทีละคนสองคน สุดท้ายแล้วมันก็กลืนกินเราเข้าไปด้วย ในระหว่างที่กลืนกินเรา มันก็กลืนกินตนเอง ท่านบอกว่าพญายักษ์ตนหนึ่ง มีหน้าสามหน้า มีตาสองข้าง ข้างหนึ่งสว่าง ข้างหนึ่งริบหรี่ มีปากสิบสองปาก มีฟันไม่มากปากละสามสิบซี่ กลืนกินสัตว์ทั้งปฐพี พญายักษ์ตนนี้คืออะไร คำตอบในหัวใจของพวกเราก็คือการเวลา การเวลากลืนกินคุณพ่อแท่ง คุณแม่หันสุธาวัน กลืนกินคุณแม่มนภูมิลา กลืนกินคุณแม่คำบางแก้ววง กลืนกินคุณอรวรรณอุตมีใช่ไหม และสุดท้ายมันก็จะกลืนกินเราด้วย เพราะฉะนั้นเป็นเหตุที่ทำให้เราต้องขวนขวายในบุญ เพราะเราเชื่อตามคำสอนของพุทธเจ้า บาปมีบุญมีโลกนี้มีโลกหน้าก็มี บุคคลหว่านพืชเช่นไรไว้ย่อมได้รับผลนั้นอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นบุญกฐินนี่เป็นบุญที่พิเศษ มีข้อจำกัดหลายอย่างหลายประการ แล้วมันก็ทำได้ยาก หมดโอกาสนี้ เราก็ไม่รู้ว่าเราจะมีโอกาสได้เป็นต้นทาน บุญกฐินในครั้งนี้อีกหรือเปล่า จะได้มีโอกาสเป็นสะพานบุญ จะได้มีโอกาสเป็นส่วนร่วมแห่งบุญ หรือจะเป็นโอกาสที่เราเป็นผู้อยู่เบื้องหลังในบุญหรือเปล่า ไม่มีอะไรที่จะรับรองได้ เพราะฉะนั้นในเมื่อเราตั้งใจแล้ว สิ่งที่น่าชื่นชมก็คือเอาธรรมะมาเฉลิมฉลองกัน นำธรรมะของพุทธเจ้า มาสมโภช มาตอกย้ำทำความเข้าใจไปร่วมกัน มันน่าชื่นชมเนาะ เมื่อวานก็มีครูบาอาจารย์แสดงธรรม เมื่อเช้า